จากกรณีนะครับที่มีลุงศักดิ์นะครับบุกเข้าไปนะครับก็ไปบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายคุณศรีสุวรรณที่คุณศรีสุวรรณไป ยื่นนะครับร้องเรื่องของที่โน้ตอุดมเดี่ยว13นะครับก็เป็นเหตุให้บานปลายมาตามที่เราทราบกันตามที่เราทราบข่าวกันเนี่ยก็คือลุงศักดิ์บุกเข้าไปนะครับแล้วก็มียอดนักมวยดังคนหนึ่งนะครับอดีตนักมวยดังเนี่ยครับก็ออกมาโพสต์ Facebook ท้าทายลุงศักดิ์นะครับเรื่องของว่า ขอท้าชกแล้วเงินเดิมพัน10 ล้านบาทนะครับเงินเดิมพัน10 ล้านบาทเนี่ยซึ่งแน่นอนครับว่าลุงศักดิ์ก็ได้ออกมาบอกว่าตัวเองอ่ะไม่ใช่นักมวยนะครับแล้วตัวเองก็ไอ้นี่แล้วตัวเองก็เลยไม่ได้รับคำท้านะครับแต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นครับแต่มีคุณเมธีนะครับคุณเมธีเนี่ยก็เป็นนักแสดงนะครับเป็นนักแสดงก็ออกมาบอกว่าขอรับคำท้ากับวันเผด็จนะครับก็คือกับอดีตนักมวยคนนี้นะครับแทนลุงศักดิ์เองนะครับแทนลุงศักดิ์เองแต่รู้สึกว่าข่าวที่ออกมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าทีแรกก็จะมีการรับคำท้ากันแล้ว แต่ปัญหารู้สึกว่าจะมีเรื่องของเงินรางวัล ซึ่งคนจัดเนี่ยก็คือเสี่ยโบ๊ทเนี่ยที่เป็นคนดำเนินเรื่องนี้เป็นคนบอกว่าจะจัดให้ตอนนี้นะครับเสี่ยโบ๊ทก็ได้ออกมาพูดชัดเจนแล้วนะว่าเรื่องเงินรางวัลไม่เท่าไหร่และมีค่าตัวให้คนละ 300,000 อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าที่เสี่ยโบ๊ทออกมาพูดนะครับกับคุณเมธีออกมาพูดว่าไงบ้างอ่ะเชิญชมครับนี่ครับ
สู่สังคม
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ผมมองว่ามันไม่เหมาะไม่ควรนะครับแต่ว่าในเมื่อกระแสออกมาแล้วแล้วคนดูอยากดูในฐานะของคนจัดก็ต้องทำหน้าที่ของคนจัดให้ดีที่สุด
ครับ
ก็เลยเสนอแบบนี้ดีกว่าว่าเดิมพันตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงมีเท่าไหร่หรือไม่มีค่อยว่ากัน
ได้ครับ
แต่ส่งสัญญาณไปถึงพี่วิทย์พี่วิทย์ไม่ได้มาวันนี้นะครับผมเสนอให้ว่าค่าตัวให้คนละ300,000ทั้งสองท่านนะครับคนละ300,000ส่วนเงินตรงนี้จะเอาไปทำบุญจะอะไรสุดแล้วแต่พี่ๆทั้งสองคนนะครับแล้วจะเดิมพันกันยังไงก็ค่อยว่ากันจะมี500,000จะมีล้านหนึ่งหรือจะไม่มีหรือจะเอาเงินตรงนี้มาเป็นกองกลางแล้วไปทำบุญด้วยกันก็ได้ได้ทั้งหมดทุกเคสยินดีรับทุกข้อเสนอ
ครับ ครับ
ส่วนเรื่องน้ำหนักเนี่ยวันนี้คุยกับทางพี่เมธีแล้วพี่เมธีบอกว่าตอนนี้ปล่อยอยู่84 กิโลกรัม
ครับ
แต่จะทำให้ คิดว่าต่ำสุดได้ที่สุดคือ77 กิโลกรัม
ครับ
นะครับก็คิดว่า ถ้าเกิดพี่วิทย์โอเค กติกามวยสากล5 ยก นะครับ 3 พัก2 นะครับ
ครับ อืม
วันที่เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันถ้าจะชกจริงๆ
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าเสนอกันแบบนี้ก่อน1คือค่าตัวคนละ 300,000เรื่องเดิมพันเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
ครับ ครับ
มีไม่มีไม่เป็นไร
ครับ
นะครับขอว่าเป็นสีสันทำให้คนไทยมีความสุขแล้วกันนะพี่นะ
ส่วนช่วงระยะเวลาพี่เมธีครับมีกำหนดไหมพี่ว่าช่วงเดือนไหนในความรู้สึกของพี่ตอนนี้
ผมปรึกษาพี่วิทย์นะครับ
ครับ ครับ
พี่วิทย์บอกว่าพี่ฟิตทุกวัน
ครับ
พี่เล่นว่ายน้ำ
อ่า
ซ้อมมวยอะไรทุกวันแล้วแต่เมธีเลยผมก็บอกว่าผมอยากเป็นเดือนธันวาคมเพราะเป็นเดือนพ่อ
ครับ ครับ อ่า ครับ
นะครับ เมธีฟังพี่ เดือนไหนก็ได้จะ
อ่า
ครับ
มกรากุมภาได้หมด
อ่า
ครับ
หรือธันวาได้หมดเพราะพี่ฟิตทุกวันเขาพูดอย่างนี้ผมก็โอเคอย่างนี้สบายใจละ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็แล้วแต่ทางโปรโมเตอร์แล้วว่า
ครับ
จะลงล็อกวันไหน
ก็ไปคุยกับทางผู้พันวิทย์อีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ใช่แต่เห็นเสีย
ครับ
เนาบอกว่าวันที่22กับ29
ใช่แล้วครับ
ครับ
แต่22พอดีติด
ติดการมั่น
ครับ งานมั่นครับ
ป้ายแดงป้าย
การมั่น
ป้ายแดง
แดงป้ายแดง
ครับผม
ครับ
29ก็อาจจะใกล้ปีใหม่ไปหน่อยเดี๋ยวคนออกจากจังหวัดกันหมด
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่ก็คิดว่าหลังจากปีใหม่เนี่ย
ครับ
อาจจะกระเถิบไป
ผมว่า สักอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยคนกลับ
ครับ
มกรา
มาก่อน คนกลับจากที่ปีใหม่สวยเลย
ในความคิดของพี่โบ๊ทคิดว่าช่วงไหนจะดีที่สุดในการจัดของมวยคู่นี้
คิดว่าน่าจะอาทิตย์ที่2วันเด็กอะไรอย่างเงี้ยก่อนวันเด็กอะไรประมาณ feel ประมาณเงี้ยครับผมอาทิตย์ที่ 2ของมกรา
มกรา สัปดาห์ที่สอง ครับ
คนกลับมาจากต่างจังหวัดแล้ว แล้วก็กลับมาดูของขวัญปีใหม่ที่พี่ยินดีแล้วก็พี่เมธีพี่วิทย์มอบให้แล้วกันอย่างนี้ดีกว่าครับ
ครับ ครับ โอเคครับให้พี่เมธีฝากส่งท้ายหน่อยครับพี่อยากจะฝากอะไรไปถึงผู้พันวิทย์ก็ได้ครับ
ก็ขอบคุณพี่วิทย์มากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติผมนะครับเพราะว่าพี่วิทย์ก็เป็นยอดมวยนะเข็มขัด6เส้นแล้วผมไม่มีดีกรีอะไรละ
ครับ
แต่ให้เกียรติผมแต่ผมได้ขึ้นเวทีกับพี่วิทย์นี่ผมก็ได้รับเกียรติมากแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ได้โปรโมเตอร์แล้ววันนี้ก็มาเจอเสี่ยเนาเสี่ยเนาก็พูดชัดเจนเลยว่า
ครับ
รับประกันเรื่องของ
การตัดสินครับ
คุณภาพของ กรรมการทั้งหมดเลย
ครับ
ว่าจะต้องเป็นระดับโลกจริงๆผมพูด
ครับ ครับ
แค่นี้ผมพอใจละ เป็นความฝันสูงสุดของผมแล้ว
แล้วพี่เมธีเคยต่อยมวยอะไรที่ไหนมาก่อนไหมครับตอนนี้ครับ
ไม่เคยครับผมต่อยมวยสากลสมัครเล่น ที่โรงเรียน
อ๋อ ครับ
แต่นานละ30 ปีที่แล้ว
โอเค
ครับแต่ผมซ้อมอยู่เรื่อย
ก็เป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
แต่ ใช่แต่ผมบอกเขาว่า พี่วิทย์6เส้นเนี่ยไม่ได้กินผมง่ายๆนะ
ครับ
อ่า
น้ำลายเหนียวนะ
อ่า
ฟิตนะ
อ่า
เผลอปั๊บผมน็อกนะ
อ่า
หยอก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 
นี่กู ครับ
หยอกหยอก
โอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เป็นภาพบรรยากาศ
นี่เป็นบรรยากาศ
ขอภาพนิ่งอีกรูปหนึ่งพี่ขอจับมือ
นี่แหละครับที่เสี่ยโบ๊ทนะครับกับคุณเมธีออกพูดเห็นเสี่ยโบ๊ทบอกว่าทีแรกบอกว่า คนที่เป็นอดีตนักมวยเนี่ยคุณ วันชนะหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับที่เป็นอดีตนักมวยเนี่ยที่บอกว่าแล้วผลสุดท้ายก็มีปัญหาเรื่องของเงินรางวัลหรือยังไงไม่รู้แหละที่เงินเดิมพันน่าจะไม่มีหรือยังไงนะครับก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะให้ค่าตัวนะครับคนละ 300,000นะครับฝั่งแพ้ชนะไม่รู้อ่ะก็จะได้ค่าตัวคนละ 300,000 เพื่อไอ้นี่แต่แล้วเงินรางวัลจะเอาไปทำบุญจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่จะให้มีเกิดศึกนี้แต่รู้สึกว่าน่าจะนะครับน่าจะ ไม่มีหรือยังไงหรือว่ามีปัญหาติดขัดอะไรเนี่ยนะครับผมก็ยังไม่แน่ใจแต่ว่าเดี๋ยวยังไงมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวมีอะไรที่เป็นการอัปเดตเรื่องนี้ก็จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับว่าสรุปแล้วคู่นี้นะครับคุณเมธีกับอดีตนักมวยเนี่ยจะได้ชกกันไหมเพราะว่าอดีตนักมวยเองเนี่ยก็โหออกมาโพสต์นะครับหลังจากที่ลุงศักดิ์นะครับเกิดเรื่องเกิดราวก็ออกมาโพสต์นะโหท้าทายเขานะครับด้วยเงินรางวัล10 ล้านส่วนคุณเมธีก็สวนกลับมาเลยครับแต่คุณเมธีตอนนี้ก็คือฟิตซ้อมที่จะลงสนามแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับอีกฝ่ายจะพร้อมขนาดไหนมีข่าวอะไรอัปเดตหรือมีข่าวอะไรคืบหน้ามีข่าวอะไรโลกออนไลน์เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ